Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Gundam Battle Operation 2 ถ้าเกิดพูดถึงชื่อของหุ่นตัวนี้อาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหุ่นที่มีชื่อว่า Silver Bullet แล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้จักดี เพราะหุ่นตัวนี้ก็คือทางผ่านก่อนที่จะพัฒนาไปเป็น Silver Bullet เพราะหุ่นตัวนี้ก็คือ Doven Wolf หุ่นผลิตจำนวนมากของฝั่ง Neo Zeon นั่นเองสำหรับ Doven Wolf เรียกได้ว่าเป็นหุ่นผลิตจำนวนมาก มีประสิทธิภาพที่ดี ยังมีอาวุธทุกอย่างค่อนข้างที่จะครบมือเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง beam ของปืน แล้วก็ beam ที่อก อาวุธกายภาพอย่าง missile ยังมีอาวุธติดตามที่เรียกว่า Incom อีกด้วย ด้วยความที่หุ่นมันประสิทธิภาพสูงเพราะว่าเป็นหุ่นที่พัฒนารวมๆมาจาก Gundam Mark Five เป็นหลัก แล้วก็ไซโค Gundam Mark 2ถึงหุ่นตัวนี้จะมีคนขับประจำอย่างลากันแต่ในเรื่องดับเบิลเซต้าเป็นหุ่นที่มีคนขับหลายคนอยู่ด้วยกัน แน่นอนว่าในเรื่อง doven wolf เป็นหุ่นที่ต่อกรยากมากๆในเรื่อง และในเกมนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับ doven wolf ในเกมนี้ก็เป็นหุ่นสายฟ้านะครับ มีทั้งหมด2เลเวลด้วยกัน เลเวล1 cost 600 แล้วก็เลเวล2 cost 650 ผมเคยพูดเอาไว้ว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งกว่าจะมีหุ่นที่สามารถต่อกรสู้กับคิเบเล่ได้ หุ่นตัวนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่ต่อกรได้แล้ว บอกได้เลยว่าเป็นหุ่นที่เก่งมากๆตัวหนึ่งเก่งตามเนื้อเรื่องเลย มาดูอาวุธกันดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่า doven wolf เป็นหุ่นที่มีอาวุธครบทุกอย่าง ในเกมนี้ก็ใส่อาวุธมาเยอะ เช่นเดียวกัน มาดูแต่ละอย่างกันเลย อย่างแรกก็เป็น beam rifle ที่ สามารถชาร์จได้ ยิงธรรมดา pure ๆก็แรง แต่ถ้าเกิดยิงแบบชาร์จก็ นี่เลยครับ ที่แน่ๆคือมันแรงฮะ ยิงประมาณ2นัดก็ถึงจะ cooldown อาวุธอย่างต่อมา beam saber หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นสายฟ้าแต่ว่าฟันได้ทีเดียวนะครับอ่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับหุ่นตัวนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ว่าทำไมมันถึงฟันทีเดียว ก็ถ้าฟันปกตินะครับอาวุธอย่างต่อมาก็เป็น Vulcan Vulcan นี้จะเรียกว่าเป็นมรดกตกทอดจากพวกหุ่นที่พัฒนามาจาก Gundam Mark Five ก็ว่าได้ฮะ อย่างต่อมาเป็น beam cannon นะครับ เป็นการยิงทีหนึ่งแล้วก็ตัวจะอยู่นิ่ง อย่างต่อมาเป็น missile launcher ตรง backpack เช่นเดียวกัน จะไม่สามารถขยับได้เวลายิง แต่ก็แลกมากับความแรงที่มหาศาล อย่างต่อมาเป็น Double Mega Particle Cannon ตรงอกมันคล้ายๆกับระเบิดแฟลชของโดมที่อก แต่อันนี้จะเป็น beam กระจายที่อก แต่ว่าสามารถทำ damage ซึ่งถ้าเกิดโดนเต็มๆ นอกจากจะแรงแล้วมันยังสามารถทำให้ชะงักได้ด้วยนะครับ เป็นอาวุธจำเป็นมากๆที่บังคับให้หุ่นตัวไหนก็ตามที่มีที่ติด resist เวลาพุ่งหรือว่าปกติก็สามารถบังคับให้ชะงักได้เลยนะครับ อาวุธอย่างต่อมาของหากินที่ขาดไปไม่ได้สำหรับตัวหุ่นก็คือ Incom ยิง2นัด stun ยังไม่หมด นี่น่าจะเป็นอาวุธสุดท้ายแล้วใช่ป่ะใช่อาวุธสุดท้ายแล้วเนี่ยครับคุณลองดูสล็อตอาวุธที่ผมใส่มาพอดีมาใส่ได้พอดีมีทั้งหมด8อาวุธเลย นี่คืออาวุธอย่างสุดท้าย Mega Beam Launcher ก็คือเอา beam rifle เนี่ยมาต่อที่อกเพื่อยิงเป็น beam ขนาดใหญ่นะครับ เวลาชาร์จก็เหมือนกับ Double Zeta สามารถยิงตอนที่ยืนกับตอนที่นั่งได้แต่ว่าไม่สามารถนอนได้นะครับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตอนที่ จะชาร์จปืนนี้ต้องนั่งเท่านั้นเพื่อความแรงแล้วก็ไม่โดนรบกวนเวลายิง มันก็คือไฮ Mega Cannon ของ Double Zeta ดีๆนั่นแหละนี่แหละครับอาวุธทั้งหมดของ Doven Wolf ระหว่างรอ i78 ลงมาก็มาดูการขยับโดยรวมของตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไม่มีท่ากลิ้งแต่ว่าตอนที่พุ่งอยู่ก็จะติดสถานะ resist ทำให้ไม่โดนขัดเวลาพุ่งได้เป็นหุ่นตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าพลิ้วส่วนตอนที่พุ่งอยู่บนอากาศก็ไม่สามารถขยับบนอากาศได้เหมือนกับ Double Zeta แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่มาดูเงื่อนไขที่ว่าทำไมฟันได้แค่ทีเดียวแล้วไม่สามารถ evade หนีได้แล้วก็ไม่สามารถพุ่งบนอากาศได้เพราะอะไรเหรอเอาง่ายๆตอนนี้มันอึดนั่นเอง นี่เห็นป่ะปกติถ้าเกิดเราโดนฟันตัวเราจะต้องชะงักแล้วใช่ป่ะแต่ตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษหรือก็คือ skill แบบเดียวกับซอกนั่นเองนะครับตอนที่ขยับอยู่จะไม่ จะติด resist นั่นเองต่อให้ไม่ต้อง boost ก็ติดอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าอึดถึกทนจริงๆเดี๋ยวรอบไหนๆก็ไหนๆละตอนนี้มันมีท่าเคาน์เตอร์พิเศษอยู่มา ไฟมี นี่ ยิง beam ที่อก ตรงไหล่ด้วย โคตรเท่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหุ่นถึงฟันได้แค่ทีเดียวพุ่งอากาศไม่ได้แล้วก็ evade ไม่ได้เพราะว่าหุ่นมันทนทานอยู่แล้วนะครับไหนๆก็ มาลองพลังอานุภาพของ Mega Beam Launcher อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อความแน่ใจว่ามันจะแรงขนาดไหน ยิงใส่ I78 นะครับนี่ ก็ แรงสมคำล่ำลือนะครับถ้าเกิดมันเอาความสามารถอะไรแบบนี้ไปใส่ให้ Double Zeta มันจะดีมากๆเลยครับคือกลายเป็นว่าคนฝั่งซีออนอ่ะบังเอิญทำได้ดีกว่า Double Zeta เฉย เรื่อง combo อะไรก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะฮะรอยิงเขาอย่างเดียวครับเพราะว่าปืนทุกอย่างใช้ได้หมดเลยคุณจะฟันสวนสู้ก็ได้หรือว่าคุณต้องการที่จะเข้าปะทะก็อ่ะผมแนะนำอยู่2อย่างก็คือ Beam Rifle ที่ชาร์จได้กับ Double Mega Particle Cannon ที่สามารถหยุดศัตรูได้นะครับนี่แล้วก็ฟัน แล้วก็เอา beam cannon ตรงไหล่มายิง อย่างนี้นะครับแต่หน้าที่หลักๆของมันคือการรักษาระยะแล้วก็ยิงจากที่ไกลๆก็พอครับไม่ต้องเข้าไปฟันหรอกตัวนี้อาวุธเยอะเล่นหนียิงได้สบายอยู่แล้วครับ ที่สำคัญคือป้องกันตัวเองจากการโดนฟันได้ด้วยเพราะหุ่นจะไม่ชะงักเวลาโดนฟันยกเว้นแต่โดนทำให้ล้มนะครับถ้าให้พูดจริงๆวิธีเล่นตัวนี้มันคือซ็อกแบบที่คุณสามารถเล่นทั้งไล่ยิงได้แล้วก็ป้องกันตัวเองได้ดีกว่า <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Doven Wolf เดี๋ยวเราไปดู part ที่จัดเอาไว้ดีกว่าครับว่าจัดเอาไว้ยังไงสำหรับตัวนี้นะครับ ขอสักทีหนึ่งแล้วก็ ยิงแล้วก็ยิงอีกทีหนึ่ง สำหรับ Doven Wolf ที่ผมมีนะครับเป็นหุ่นคอร์ส600เลเวล1 part ที่จัดไว้ก็มีดังนี้ครับ Model Frame เลเวล2กัน beam เลเวล5เพิ่มเกราะเลเวล4 thruster เลเวล2แล้วก็เพิ่มยิงเลเวล4 3 แล้วก็1ตัวนี้เป็นหุ่นเน้นยิงแบบจัดๆยังป้องกันตัวเองได้ดีมากๆแต่ก็ต้องแลกมากับตัวหุ่นนั้นค่อนข้างที่จะบางเป็นพิเศษผมก็เลยทำการเพิ่มทั้งเลือดให้เยอะๆแล้วก็กัน beam เรื่องการฟันผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถรักษาระยะยิงแล้วก็ถอยมาเรื่อยๆได้ผมว่าก็คงไม่มีปัญหานอกจากโดนลุมสกรรมนะครับนอกนั้นก็คือเพิ่ม boost กับยิงตามพอพิธีแต่ถ้าเป็นไปได้ก็เพิ่มค่าป้องกันอะไรให้เยอะๆแล้วก็เลือดจะทำให้คุณสามารถเล่นยิงได้เรื่อยๆแต่ก็ระวังโดนลุมเพราะว่าหุ่นโดนยิงแป๊บเดียวมันก็มีสิทธิ์แตกได้เช่นเดียวกันถ้าถามว่าหุ่นที่มีอาวุธเยอะที่สุดในเกมคือตัวอะไรคำตอบคือตัวนี้ณตอนนี้นะครับมีทั้งหมด8อาวุธอย่างที่ผมบอกใช้ช่องสล็อตตรงนี้คุ้มเลยนะครับทั้ง8ช่องก็ลองรอดูกันว่าจะมีหุ่นอะไรที่เอาอาวุธเข้ามาเยอะแบบนี้อีกไหมเราไปดูกันดีกว่าว่า Doven Wolf เนี่ยนอกจากในเรื่องที่จะเก่งแล้วในเกมจะเก่งขนาดไหนไปรับชมกัน
ตอนนั้นก็เลื่อนแล้วมันก็เลยไม่มีประกาศ วันนี้ไงโอ้โหง่าย
อะไรวะ
มิกกี้โควิด
ปีนี้จะวันเดิมปะวะ
ไม่รู้มันต้องดูวันศุกร์มันต้องเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
เออก็ศุกร์
ก็กูโพสต์แล้วไง11 ถึง 13
แล้วอะไรมิกกี้จะไปแกนเฟสวะ
กูจะไปได้ยังไงกูไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
ไม่มีได้ไงมันก็เลิกเติมเกนชินดิ
11 ถึง 13ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช่วงวันหยุด
กูอะไรเติมพี่ยังไม่เติมสักครั้งเลยเนี่ยเติมไปแล้วดีกว่ากูยังไม่เติมมาเล่นพาร์ทไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ใช่กูลืม
นั่นแหละก็น่าว่าเติม
ใช่กูนึกออกแล้วไอ้เซเว่นไนท์อ่ะไอ้เซเว่นไนท์ก็เหี้ยแล้วขอโทษอีติกเซเว่น เซเว่นเซเว่นเลย
เฮ้ยเติมโค้ดเคนชิน
คิดถึงเกมเก่าครับ
เติมโค้ดเคนชินไปด้วยนะ
เซเว่นไนท์ไม่เคยเติม
ไอ้โค้ดใหม่มาแล้วเหรอไหน
มา มันเป็นโค้ดเดิมเว้ยแต่ว่า rerun ใหม่อีกรอบนึง
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกูลืมอีกไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
อย่าเพิ่งขัดดิวะใครเติมก็เติมไปดิ
อ่าครับครับครับอ่า
ครับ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  ใครก็หิวโค้ด
ฟังอยู่อ่ะ
ไอ้อยากเติมเติมไปดิเหี้ยแป๊บนึง
ฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่อ่ะพูดต่อ
ไอ้ยีก็คลาสสิกเพชรนะกูบอกแล้วนะมึงไม่ต้องไปใครถามนะไม่กี่เพชร
ไม่น่าเลย
<laughs>
ไอ้อีพิกเซเว่นอะ
เออ
เรทเท่าไหร่ละไอ้ไม่ใช่มาไอ้ฟังโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย
<laughs>
1%
ก็เท่ากับเฟกแกนออเดอร์เว้ย
อ้าว การันตีตามไข่นะกูลืม
โอเค
121ขายที่121
มึงรู้ว่าไข่ไอ้นี่คือตัวธรรมดานะครับผม มึงเจอตู้ปืนแฝงไอ้สัตว์
信号を確認。
แพงกว่ากี่เท่าวะกูนึกก่อนนะ
ก็เปิดตู้ธรรมดาประมาณ20 รอบได้1 เศษ6 เศษไปเปิดตู้ มืดได้
เออ
ก็
บอกเลยว่าที่แตก
120 ต่อหนึ่งครั้ง
ไอ้อย่างนั้นมันก็มีการันตีเนี่ย
นะ
โอ้ย
บอกว่าอย่างน้อยมันก็ดีกันยังดีกว่าที่มันมีการันตีนะเว้ย
มันนานๆทีมันเปิดมันปีเดือนนึงอ่ะมันเกิดปีมันเกิดแบบที่ไหน ไอ้จีวอเดือนหนึ่งมึงเนี่ยสามารถเปิดตู้มือแตกได้สองรอบมั้ง
เออ
นั่งรอดีกว่า
รอบ ไข่นะเว้ยไม่ใช่แบบว่า10นะหนึ่งไข่นะ
โอ้ย
เออเออ
ลงมาด้วยว่ะ
แล้วตัวนี้แบบโอ้โหน้ำตากูไหล
ไม่ไง ลากแม่งเอาไว้ลง
คือถ้ามึงเปิดไม่ได้การันตีนี่แบบโอ้โหเท่าไหร่วะ120
สวย
120หรือ25แสนมือที่จำไม่ได้เยอะอะคือแบบไอ้เหี้ยร่วง
เกียรติใช้ขวดเรียบร้อย50 จุด ปล่อยไม่แจก1,000 ชุดไปเลยไว้กับ
ปลามันเป็นธนูเหรอธนูน้ำเหรอ
ว่าแต่มึงพูดที่อะไรนี่เกมอะไรสัตว์
ปลาธนูน้ำ
เอ้า ขนาด live stream ยัง
โกง เกม
live streamer
เบอร์เจอร์ดิ
นี้ธาตุน้ำโกง
ยังได้
เกมนี้ธาตุน้ำโกงไอ้เหี้ย
สวย
อะไรมันใน gundam อยู่ดีกว่าก็
ไอ้โนเปิด พอดีว่ารู้สึกว่าเลิกใช้
ลองเลย
doven wolf เป็นแล้วมันเข็ดว่ะ
เฮ้ยเกมออกแล้วเหรอ
ไม่รู้รู้ว่ามันอัพเดตเลย รัวๆเลยโจ
เดี๋ยวกูลองไปเช็คใน store แบบ
อ๋อเมืองเดียวกับไอ้ตัวผู้หญิงเลย
เพื่อนแสง
ไออันนี้ภาคใหม่เว้ย
ใช่ใช่
แล้วมึงคิดว่าไงวะเอ็ม
เหี้ยตัวโคตรน่ารักเลย
เปิด
มันก็30 fps แล้วนะน่าจะ K30 แล้วมั้งหรือยังไง
<laughs> มาพูดอะไรอ่ะ
ไหนกูขอลองหน่อย
บอกด้วย
อะไร
ตัวโคตรโกงอ่ะมาร์คไอสัตว์
ซากุระไทเซ็นนะ
เออ
มันทำให้ธาตุชนะทางไม่มีผล
มึงแน่ใจนะเว้ยมึงกำลังจะแปดเปื้อนไปกับดีไลท์เวิร์ก
บอกแล้วธาตุน้ำสายธนูนี่คือโกงที่สุดละ
เฮ้
เอ้ยซากุระไทเซนน่ะ
มันเจาะเกาะ
มันคือซากุระไทเซนกันเว้ย
มันเจาะเกาะได้นี่คือโกงละห้ามฮิวอีก
มันคือดีไลเวิร์ค
ใช่มันคือดีไลท์เวิร์ก
ห้ามฮิวห้าม
ช่างหัวอีไลเบอร์มันจะดี
ช่างไม่ได้เพราะมันคือรีไลท์เวิร์ก
ไอ้มันไม่เขียนอีไลเบอร์นะเว้ยมันเขียนว่าเมกาคอร์ปอเรชั่นไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เต็มหน้า
เฮ้กา
ติว
ใช่มันเขียนเมกาคอร์ปอเรชั่นใน store เว้ย
ตัว
ห้าสอง
คนรู้
อ๋อ มันจะไม่ออกเว้ย
ห้าสองครับคิติคอล
มาให้ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อน
อ๋อ
เนี่ยรับคิติคอลไม่โกง
โอ้ ลงไปก่อนเดี๋ยวได้ ซากุระคาชาบ้าง
กูลงไปแล้ว
ทำไมไม่เป็นสายซ้ำมากูไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยเทคมันตัวใหญ่ไปแต่กูมองไม่เห็นวันที่ออกไอ้เหี้ยกูจะปี
เป็น เออ
โว้ย
ไอ้เหี้ยแบบมึงซ้ำดีมากซ้ำกับดีบัฟมาก
ต้องดูช่วง2 นาที 15 วิดีวะแม่ง
ต่อ
UI แม่งโคตรเฟกเลยสัส
ไหนดูดิตอนที่15 วิเลย
ตัวดีบัฟโกง
รอดู UI รวมๆอยู่วะ
2 นาที15กำลังกอ
ดีบัฟเยอะมากดอก ห้ามฮิวจากเกาะโอ้โหแบบไอ้เหี้ยแล้ว
เอาไปพี่ เดี๋ยวไอจัดการเอง
ในเรื่องไปถึงไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเพจเวอร์ชัน
เพิ่งกลับมาเล่นได้แป๊บเดียวเอง
จันปีดี
อะไรผมเปิดเข้ามาแล้วมันมีตึงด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 ึงเหรอ
ไม่มันไอ้นี่มันยังไม่ออกเว้ยมันแค่ลงทะเบียนล่วงหน้าวันกูดู trailer
อ๋อ อ๋อ trailer เอาตอนแรกบอกว่าเกมออกแล้ว
มาเลย <laughs>
ไม่มันให้เปิดลงทะเบียนเว้ย
อ๋อดี
ที่อะไรซากุระ
เอ่อ
ซากุระ
นะ
อุเมะอะไรนั่นแหละ
ซากุระทาคุเม
ตา
อานาคุโมเมคาจิ
เออ
เนื้อผมหมดเลยไม่อยากฟาร์มแล้วนั่งโดดห้องคนอื่นเหมือนกันเลยนี่นะ
อีกแล้ว
อ๋อมันเตรียมออกวันที่27เลยนะ
โอ้7 วัน
5 นาทีสุดท้ายชนะแล้วต่อยแล้ว
ฝั่งนี้แม่งมา100 ล้าน
มาไม่มามากกว่าดีมาเลยดูฝั่งคน
หายที่ตายหมด
มันก็พอๆกับเราแหละ
ตอนนี้อีพิกมันแจกไอ้เลือกตัวปะวะมัน
รับแม่งไอ้สัตว์
แจกเป็นตัวเข้าไปเรื่อย
อะไรนะ Epic Games มันเหรอ
ไม่ได้แจกนะ
ต่อเลย ลงน้ำ
ไม่แจกไอ้ปีแล้วแม่งแจก ออกตัวยังเลือกไปเลย ปีนี้หยุดแจก
ผมคิดว่าเกมเหี้ยนี่มันจะ
แหวงแหวงแหวง
rate วัวควยขนาดเกมตัวเอง
ก็ไม่แน่ <laughs> ก็เป็นไปได้
เกมไหน
อย่างในเกมที่เกมแตกเหรอ
เกม ไอเกม 3D เหรอ
แตก เกมแล้ว
ฮะ
ไอเกม 3D เนี่ยเหรอ
ไม่จีนมันเป็นคันจิ
เออ
ซากุระไทเซนมันเนี่ย
มันเป็นปัญหาโลกแตกไว้ว่าดูคันจิเป็นจีนเลยเพราะคันจิก็คือจีนนั่นแหละ
ใช่มันก็คือจีน
ใครจะไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยว่าคันจิจะไม่มาจากจีนกูไม่ได้มาจากเกาหลีหรอก
มันคือภาษาจีนที่ออกเสียงโดยชาวเกาะ
เฮ้ย
ควยมันไม่ใช่ขยักเอาภาษาเกาหลีหรอกเว้ย
คือ ไอ้วิก เพื่อตั้งแต่มีคนบอกว่าโดนบูมาเล่นเหมือนซอกอะกูเข้าใจวิธีแม่งเล่นแต่แต้มแจ้งเลยไอ้สัตว์
ว่า จริงเดี๋ยวไม่เล่นเหมือนซอกเลยวะ
เออก็มันมี skill คล้ายๆกันอะตีแล้วไม่สะทกสะท้านนอกจากต้องยิงปืนรัวๆเท่านั้นเว้ย
โอ้
โอ้เยี่ยหุ่นเทพกูแม็กเซียมมันซ็อก
เพราะฉะนั้นเว้ยบิ๊กมึงต้องซื้อมึงต้องหายได้ละ
เกมไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เลยเอ็ม